ทุกคนตอนนี้นะครับ XENON Hub นะครับได้มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเว้ยทุกคนครับ ก็ระบบสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับทุกคนครับมันก็จะมีอยู่3ระดับด้วยกันนะครับทุกคนครับก็สำหรับใครสายเปย์สาย donate ผมเนี่ยนะครับสามารถมากดสมัครสมาชิกกันได้นะครับผมทุกคนครับอย่างแรกเลยนะครับผมทุกคนครับ เลเวลแรกเลยนะครับก็จะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวครับทุกคนครับซึ่งมันจะราคา50 บาท เลเวลแรกเนี่ยนะครับสามารถ พูดคุยกับผมได้นะครับตอน live streaming นะครับผมก็ผมจะลงดิสไปแล้วก็สามารถพูดคุยกับผมได้นะครับแล้วจะได้รับยศพิเศษ Discord XENON Hub ทุกคนครับก็จะได้ยศที่มีชื่อว่า FC XENON Level 1 นั่นเองนะครับก็จะปลดล็อกห้อง Member Zone นะครับก็สามารถพูดคุยกับผมได้แล้วก็ <laughs> ทำไมพูดเร็ววะ <laughs> แล้วก็สามารถพิมพ์พูดคุยกับผมได้แล้วก็สามารถโหวตคลิปต่อไปของ XENON Hub ได้นะครับแล้วก็จะมีอีโมจิสุดน่ารักนะครับสามารถใช้ได้ทั้งหมด6แบบเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับก็สามารถมาใช้กันได้นะครับเลเวล2นะครับมันก็จะมีส่วนของรักพ่อเอ็มนะครับ300 บาทต่อเดือนนะครับเราจะได้รับยศพิเศษนะครับนั่นก็คือเลเวล2นั่นเองนะครับซึ่งเลเวล2เนี่ยนะครับก็จะสูงกว่าเลเวล1เนาะทุกคนครับก็สามารถปลดล็อกห้องเลเวล2ครับทุกคนครับเลเวล2เนี่ยนะครับทุกคนครับมันสามารถเล่นเกมกับผมได้ตอนนี้ผมสตรีมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามใน Roblox นะครับผมนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการรับ add เพื่อนในเกม Roblox นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้รับคลิปพิเศษด้วยนะครับก็คลิปพิเศษเนี่ยนะครับสามารถ request ได้นะก็ อยากได้คลิปพิเศษแบบไหนก็ลอง request มาดูได้ <laughs> นั่นแหละ โอเคทุกคนครับต่อมาครับเลเวล3นะครับทุ่มหมดตัวเลยนะครับนั่นคือเกินขีดจำกัดนั่นเอง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับก็จะได้รับเสื้อ Exclusive Limited Edition Free นะครับทุกคนครับก็เสื้อตัวนี้นะครับก็สวยมากทุกคนฮะแล้วส่งด่วนฟรีนะครับสำหรับใครที่อยู่แถวจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับส่งด่วนฟรีเลยนะครับก็จะส่งด้วย Grab นะครับผมก็ส่งไวนะครับ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะรับแอดทุกอย่างฟรีนะก็ ไม่รู้จะตอบแทนอะไรเดียก็เลยแบบรับแอดทุกอย่างฟรีก็ ใครชอบหนูเอ้ยใครชื่นชอบผมนะครับสามารถ สมัครสมาชิกมาได้นะ <laughs> นะครับก็ไม่บอกว่ามันได้อะไรอีกนะแต่ว่า มันพิเศษอะโอเคป่ะคือไม่ต้องซื้อหรอกนะครับ <laughs> เขิน โอเคทุกคนครับก็ใครที่สมัครสมาชิกมาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับหรือใครที่กดสมัครสมาชิกมาแล้วเนี่ยนะครับทุกคนครับสามารถติดต่อ IG ผมได้เลยนะครับหรือไม่ก็รอผมไลฟ์สดนะครับก็สามารถพิมพ์ได้เลยว่าเอ้ยผมสมัครสมาชิกแล้วแล้วยังไม่ได้ยศเนี่ยนะครับก็พิมพ์ชื่อ Discord ไว้นะครับก็ติดต่อ IG ผมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะก็ไปติดต่อกันได้นะครับทุกคนครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเนาะนะครับรักทุกคนมากเลยขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับทุกคนครับกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันนะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ